สภาพอากาศนิดนึงค่ะ อย่างที่มี่บอกนะคะ เรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยแหละปลายฝนต้นหนาวแล้ว เรื่องของการรักษาสุขภาพวันนี้ต้องควบคู่กันไป รวมถึงสภาพจิตใจของคนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยด้วย วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันนะคะ ไปดูแผนที่อากาศวันนี้เลยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกมาแบบนี้เลยค่ะ คุณหมอมีสีขาวเหลือจังหวัดน้อยมากๆเลยนะคะ นอกนั้นเป็นสีเหลืองแล้วก็มีสีแดง สีแดงเนี่ยจะปักหมุดไปที่เพชรบุรีค่ะ ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพร นอกนั้นจะเป็นสีเหลืองสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยจะมีแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากค่ะ แล้วก็มาฝั่งทางโซนอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ มีบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร แล้วก็อำนาจเจริญนะคะ อันนี้เป็นสีขาว แล้วก็ไปภาคใต้จะมีสีขาวอยู่หนึ่งจังหวัดก็คือยะลาค่ะ ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ คุณหมอไปดูปริมาณฝนเนี่ยก็จะสอดคล้องกันค่ะ ฝนเนี่ยเยอะตั้งแต่ 60% ถึง 80% ของพื้นที่เลย ไปดูที่ภาคเหนือเลยค่ะ ฝนฟ้าคะนองนี่จากแผ่นนี้นะคะ คุณผู้ชม ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่ง ก็อาจจะไปเติมน้ำหลายๆจังหวัดนะคะ คุณผู้ชมเฝ้าระวังด้วย มีเลยหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางก็ไม่น้อยนะคะ ฝน 70% เหมือนกันค่ะ ส่วนกรุงเทพปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง คุณผู้ชมวางแผนในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะ แต่หลายๆท่านที่ไปพักผ่อน หรือกลับภูมิลำเนาไปในช่วงค่ำๆก็ระมัดระวังเรื่องของฝนการจราจรด้วยค่ะ ภาคตะวันออกก็ 80% ของพื้นที่นะคะ ฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราดนะคะ ส่วนภาคใต้คุณหมอคะ ฝั่งอันดามันเนี่ย 70% เลยค่ะ ฝั่งอันดามันเนี่ยจะเป็นระยอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อันนี้ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนฝั่งอ่าวไทยค่ะ ฝนตกหนักนะคะ และ มีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ค่ะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสนะคะ พอดูจากแบบนี้แล้ว
ครับ
หลายๆคนบอกว่าเช้าๆมา คุณหมอลมเย็นๆ ลมหนาวๆ เหมือนมาแล้วนะ
เกิดจะมานะครับแต่ว่าฝนก็พาฝนเข้ามาด้วยนะครับในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เห็นว่าฝนจะตกหนักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องไปดูประกาศของกรมอุตุเลยค่ะ คุณหมอพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องของอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ อันนี้ประกาศฉบับที่ 2 แล้วนะคะ เตือนคุณผู้ชมค่ะ วันที่ 9 ถึง 14 ตุลาคม 2565 นะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและตกหนักบางแห่งนะคะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 9 ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ9ถึง11 ตุลาคมเนี่ยจะมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงนะคะหลังจากนั้นค่ะอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานบ้านเฮานะคะฝนสิลด ฝนสิมีอยู่แต่อุณหภูมิสิลดลงก่อนหมู่ก็คืออากาศจะเย็นขึ้นนั่นเองก็คืออุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศานะคะขอให้คุณผู้ชมในพื้นที่ดังกล่าวระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียกว่าอากาศแปรปรวนเลยนะคุณหมอเนาะเพราะว่ามีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงแล้วอุณหภูมิก็ลดลงไปอีกอากาศแปรปรวนค่ะให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงนะคะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่9ถึง11 ตุลาคมค่ะ เฝ้าระวังกันด้วยคุณผู้ชมรายงานเพิ่มเติมมาได้ตรงไหมคะวันนี้วันที่ 9 เริ่มแล้วนะคะอย่างที่บอกให้ครอบคลุมไปถึงวันที่ 14เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะอันนี้ฝากเตือนถึงชาวประมงด้วยในการเดินเรือนะคะจะมีคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือระมัดระวังในช่วงวันที่ 9 ถึง 14 ตุลาคมนี้ด้วยคุณหมออาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นวันหยุดแล้วนะมีวันหยุดหลายวันด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ